สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูถุงทองกันนะคะ โดยเราจะใช้หมูบะช่อทรงเครื่องตัวนี้นะคะ ฉีกซองเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักออกใส่ในกระมังนี้เลยนะคะ เราก็ใส่ส่วนผสมของกุ้งสับลงไปนะคะ แล้วก็เติมซีอิ๊วขาว เสร็จแล้วเราก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เนี่ยค่ะ คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมูกับกุ้งเนี่ยเข้ากันดีนะคะตอนนี้ส่วนผสมก็เริ่มเข้ากันแล้วนะคะ ทั้งหมูทั้งกุ้งค่ะ เดี๋ยวเรารวบไว้แล้วเราก็จะมาทำ ห่อถุงทองกันนะคะค่ะ วิธีห่อถุงทองก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ใช้แผ่นปอเปี๊ยะนะคะ ตักส่วนผสมของถุงทองนะคะ ใส่ลงไปตรงกลางค่ะ เสร็จแล้วเราก็พับอย่างนี้นะคะ แล้วก็จับ รวบเข้าหากัน เสร็จแล้วก็ใช้ต้นหอมค่ะ ต้นหอมเนี่ยเป็นใบต้นหอมที่เราลวกน้ำร้อนนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยนิ่มขึ้นแล้วเวลาที่เราผูกก็จะง่ายขึ้นนะคะ เราก็ผูกเหมือนเราผูกโบนะคะ ง่ายๆนะคะ ผูก2ครั้งแค่นี้นะคะ เราก็จะได้แล้วเป็นถุงทองเห็นไหมคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาทอดถุงทองกันนะคะ น้ำมันที่ใช้ทอดเนี่ยเป็นน้ำมันหมูอนามัย ซีพี นะคะ เป็นน้ำมันหมูสำหรับคนรักสุขภาพมาจากธรรมชาติ 100% เลยนะคะ ตอนนี้สีสวยแล้วนะคะ จะเอาขึ้นจากกระทะแล้วค่ะ เริ่มสุกแล้วนะคะ สีสวย เป็นถุงทองแล้วนะคะ สุกแล้วค่ะ ค่ะ ให้เขาสะเด็ดน้ำมันนิดนึง
สวย โอเค
เสร็จแล้วค่ะ เมนูถุงทองนะคะ ที่ทอดจากน้ำมันหมูอนามัย ซีพี ค่ะ